จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรากิน กรดไขมันปลาโอเมก้าสามทุกวัน วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับกรดไขมันปลาโอเมก้าสามนะครับร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะครับต้องกินจากอาหารเข้าไปนะครับและนะครับมันจะอยู่ในนะครับปลาทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในเนื้อปลานะครับอยู่ในหนังปลานะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับปลาไทยนะครับทั้งหมดสิบอย่างนะครับที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามนะครับ นะครับเริ่มตั้งแต่นะครับ มีเยอะที่สุดเลยนะครับก็คือปลาสวายครับ สองปลาทูครับ สามปลาช่อนครับสี่ปลาอินทรีครับ ห้าปลาจระเม็ดขาวครับหกปลาน้ำดอกไม้ครับเจ็ดปลาเนื้ออ่อนครับ แปดปลาดาบเงิน เก้าปลากระพงแดงและสิบปลาดุกอุย ถ้าเรากินปลาทุกวันนะครับสิ่งแรกที่เราจะได้นะครับคือจะช่วยลดนะครับไขมัน ไตรกลีเซอไรด์นะครับและช่วยให้หลอดเลือดไม่อุดตัน นอกจากนี้นะครับยังจะต้านการอักเสบ ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาบำรุงผิว และยังช่วยชะลอวัย ลดอาการซึมเศร้าด้วย ถ้าท่านใดไม่ชอบกินปลาเดี๋ยวนี้มีขายเป็นแคปซูล สนใจรายละเอียดเอานิ้วแตะในช่องกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่จากนั้นจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ในหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์สังเกตบรรทัดที่สี่เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับข้ามมาปรึกษากับอาจารย์ได้นะครับ ใครจะลดน้ำหนักก็ปรึกษาได้ครับใครหัวล้านผมบางผมร่วงก็ปรึกษาได้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับแชร์ออกไปกดหัวใจรัวๆมาคอมเมนต์มาคุยกับอาจารย์กดบันทึกไว้และกดติดตามไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ